ต้องบอกเลยนะคะว่ามิวนอกจากจะเป็นนางเอกชื่อดังแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นยูทูบเบอร์ด้วย ต้องถามจุดเริ่มต้นก่อนว่าเป็นมายังไง
เออ
ตอนช่วงที่แบบ quarantine กันอยู่บ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ่ายพวกคลิปทำอาหารถ่ายอะไรอะเหมือนแบบอะไรเงี้ยสนุกสนุกแล้วก็ลง IG
อ่า
คนเขาก็แบบชอบกันเหมือนเขาก็ไม่เคยเห็นเรามามุมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะ
เป็นจุดเริ่มต้น
ลองตัดสินใจเริ่มอีกรอบหนึ่ง
นี่ไงโควิดก็มีอะไรดีๆนะคะคุณ
ใช
<laughs>
่
เกิดยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะตอน
เออ
ก็คือพี่เซนเป็นคนถ่ายก็ต้องเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะได้อยู่ด้วยกันมันก็เวลาน้อยอะค่ะ
อ่าอ่า อ่าตากล้องกิตติมศักดิ์อีกอ่ะเนี่ย
แฟนคลับว่ายังไงบ้าง
โอ้ยแฟนคลับชอบค่ะ เพราะว่าเขาคงไม่เคยเห็นเรามุมนี้มั้งแล้วก็ปกติก็ไม่ค่อยเห็นแบบเรื่องส่วนตัวเวลามีอยู่กับพี่เซนหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบดูกันก็มีแฟนคลับแบบเยอะมากเลยจากแบบต่างชาติก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
EP ไหนที่ feedback แบบ คนชอบมากที่สุด
EP 1เลย
อ่า
EP 1เลยแบบงงมากว่าแบบว่ายอดวิวคือเพิ่มตลอดเพิ่มแบบผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังเพิ่มตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบ
เออเออ อ่า
ประมาณแบบ2 ล้านวิวอะ
อืม
แล้วแบบตอนแรกมิวทำกับพี่เซนก็ไม่คิดว่า
อืม
คนจะดูเยอะขนาดนี้ค่ะแบบ
แต่ว่าเห็นบอกว่ามีแต่งตัวแบบแซ่บๆทุกๆ EP เลย
แซบหรอไม่แซบหรอ
สามีเลือกให้หรือเปล่า
<laughs> แต่งตัวธรรมดาไม่แต่งตัวปกติเนี่ยแหละค่ะ ไม่แซบหรอกใช่ปกติ
จริงเหรอ
อาจจะมีแบบ
เออ
EP ที่ไปแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโชว์เนื้อโชว์หนังบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากเกินไป
เออ แต่
นางกันซีนเราบ้างไหมเวลาสมมติว่าเราแบบว่าแต่งแบบว่า
โชว์เยอะเหรอ
โชว์นิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่พี่เซนเป็นคนแบบไม่ได้แบบมากันซีนอะไรอย่างงี้เลยคือคนที่กันซีนคือแม่
อืม
อ่า แม่เป็นคนบอกว่าเออลูกเยอะแล้วนะ
คุณแม่คะ
แม่จะเป็นคนกันซีน
แต่สำหรับสามี คือสามีจะรู้สึกว่าคนอื่นก็ได้แต่เห็น <laughs> นี่ผมถ่ายด้วยนะครับผม
เออ
ก็จะเป็นแม่ที่คอยแบบว่าเอ้ยโป๊ไปนิดนึงหรือเปล่า
เออ เออ
ติดกระดุมขึ้นอีกนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เน่เน่เน
แต่ตอน่นี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วค่ะเพราะว่าได้แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วก็โอเค
เน่
เห็นไหมธรรมชาติของคุณแม่จะแต่งงานแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่อย่างเงี้ย
โธ่
ใช่ใช่ไหม
แฟนคลับต่างชาติที่บอกเยอะนี่มีใครมีชาติไหนยังไงบ้างคะ
โหแฟนคลับต่างชาติเยอะมากเลยค่ะแบบคนจีนเวียดนามพม่าอินโดฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เยอะมากเลยมิวว่าน่าจะแบบ มาจากที่เขาดูละคร
ค่ะ
มิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยติดตามมาดู
อ่า
มาแล้วพวก
ดีนะ
YouTube
นี้แบบ culture เขามันก็ใกล้เคียงกับเรา
ใช
อ่
ด้วยไงเวลาดู
่
า
มันก็ relate นะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันว่า EP ที่ไปทะเลน่าจะคนดูเยอะแต่ว่าคุณน่ะก็ไปถ่ายนู่นนี่ทะลงทะเลแต่ผิวคุณก็ไม่เสียอะไรเลยนะ
อ่า
เอ อคุณก็ดูแลดีเลยนะ
เราก็ต้องมีสามีดูแลดีค่ะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
อันนั้นแน่โอ้ พี่เซนดูอยู่ยิ้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิคะขอตัวช่วยที่มันง่ายกว่านั้นบางคนมันไม่ได้อะนะ
โถพี่แอฟ
นึกออกว่า
พี่แอฟ
จะมาบอกว่า
พี่แอฟพูดเพื่อตัวเองห่รือพูดเพื่อพี่เนี่ย
อ้าวพี่แม ก็ดูก่อนนะหันไปหาใคร
โอ้โห
หาชมเลย
นี่
เออว่าไง
มีง่ายง่ายกว่านั้นมีไหม
นอกจากสามีดูแลดีแล้วก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีค่ะ ก็คือ
อืม
เนี่ย
เซวา Age White Serum ค่ะ
เออเออ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ
อืม
ดูแลผิวมิวมาแบบ 2 ปีแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงมิวก็ไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาแน่นอนมิวก็ใช้เป็นประจำค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ผิวมิวดู bright ดูสุขภาพดีตลอดเลยแม้ว่าแบบจะนอนดึกจะแบบว่าไปเที่ยวทะเล หรือว่าจะถ่ายละครหนักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะอันนี้เขาจะทำให้แบบผิวมิวชุ่มชื้น แล้วความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะทำให้มันไม่เกิดริ้วรอยค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยว่าจะเป็นผิวแห้ง
อืม
ผิวมันได้หมดเลยค่ะ ผิวผสมก็ได้ค่ะ
แล้วเวลาคุณใช้คุณยังไงคะ
ก็อย่างนี้ค่ะ
เออ
บีบมาประมาณ2ปั๊มนะคะ
ค่ะ อย่างงี้ปั๊บ
แล้วก็ตบ เขาก็จะยืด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 แบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นเราก็ลงบนผิวหน้าเรา
ก็คือใช้ทีละสองปั๊ม
ใช่ทีละ2ปั๊มค่ะ แล้วก็มาถึงตรงคอด้วย
อืม
คือเนี้ยเขาก็จะแบบว่าซึมซาบเร็ว แล้วก็เนื้อครีมไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะก็ใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อืมอืม อ่า
แล้วที่เห็นยืดๆนี่เขาทำจากอะไรคะ
เปปไทด์เข้มข้น 5 ชนิด แล้วอันนี้ก็จะมาช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสด้วยค่ะ
อ่า ส่วนผสมทุกอย่างเห็นบอกว่านำเข้าจากเกาหลีทั้งหมด
ใช่ค่ะ คืออันนี้นอกจากจะ มีโสมแดงโสมขาวแล้วก็นี้ก็ผลิตที่เกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งพี่วุ้นก็เลือกโรงงานที่แบบว่า ได้มาตรฐาน top 3 ของเกาหลีเลยค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นทั้งส่วนผสมเกาหลีแล้วก็ผลิตที่เกาหลีบรรจุมาเลย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่มองหาเซรั่มดีๆค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะเซวา Age White Serum ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยลองก็สามารถซื้อแบบซองได้
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีแบบซองแล้วค่ะ
อ่า
ก็ซื้อแบบซองมาลองใช้ก่อนก็ได้
ค่ะโอเค
วันนี้โมก็มีมาฝากให้พี่ๆ3แซ่บด้วยนะคะ
นี่ขอบพระคุณมากค่ะแล้วถ้าคนสนใจให้เขาซื้อที่ไหนยังไงดี
ก็ถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไป search ที่ Google นะคะ search ว่า Sewa SEWA นะคะ หรือว่า Line @SewaThailand นะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็ราคาไม่แพงค่ะ
อ่า
สามารถซื้อได้ ง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะ
อืม ค่ะตอนนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวมิวจะมีผลงานให้ได้ชมกัน
ใช่ค่ะก็
เรื่อง
มีละครเรื่องดวงตาที่3ค่ะ ที่กำลังถ่ายทำอยู่กับเจมส์มา
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อันนี้เป็นแนวไหนยังไงอ่ะ
เป็นผีแต่ว่าจะมีความ
นั่น
comedy
รอดูนะ
ฝากติดตามกันด้วยค่ะส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องมิวมากๆเลยค่ะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้
ติดตาม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
H&M ค่ะ Marihon ค่ะแฟชั่นนิพนธ์แฟช20นะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะและเครื่องประดับจากซันชายค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา3แซ่บต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้